เละ
แกงเขียวหวานไก่ครับ นู่น นี่ใส่เลือด ทำขาย เอาจุดไม่เททั้งถาด
มันมีน้ำ มีครีมด้วยเนี่ย ร้องใหม่
กินขนมเหรอลูก
ได้เลยมันตื่นมายังมาตอนนี้กัน
จิ๋วไม่เทใส่กระชอนเนาะ
โอ้ยมันหนักเทไงล่ะ
โอ้ย ฉุน ฉุนให้เมียได้ยัง เฮ้ย จะเอ๊ เกาหัวเป็นเหาเหรอเป็นเหาเปล่า ออกป้าสิ น้ำหวานเป็นเหาเปล่าลูก
อย่ามาใกล้แม่น้ำร้อนลูก
ออกมาห่างออกมาห่างเร็วออกมาห่างเร็ว
ไปเล่นอะไรไปดู
ไปเล่นอะไรไม่เอาไม่เอาไปไหนลูก
ดูกระต่ายเลยไป เอาฉันหั่นเลือดไม่หมดเลย
น้ำหวานไปไหน กระต่ายมานอนลูกกระต่ายมานอนแล้ว กระต่ายมานอน เห็นไหมดูเจ้ เจ้ากระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อยนอนละ มานอนละ
ตัวสีขาวมันนอนตัวนี้มันกระโดดเล่น
ไหนพ่อดูสิ อันนี้ชื่ออะไร อันนี้ชื่ออะไร
หนูไม่รู้
เอา <laughs> จิ๋วน้ำตาลชื่ออะไร ไอ้ซูชิเห็นไหมซูชิ ซูชิน้อยอันนั้นวาซาบิ วาซาบินอนแล้ววาซาบินอนแล้ว วาซาบิ
ตัวนี้มันกระโดดเล่น
ฮะอะไรนะ
ตัวนี้มันกระโดดเล่น
เหรอ อ่าจะไปไหนต่อ
ไปเล่นไปเล่น
ไม่เอาแล้วแดดมันร้อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเย็นๆหน่อยมาเล่นแดดมันร้อนนะ
แดดร้อนลูกแดดร้อนไม่ไปเล่น
มาแดดมันร้อน
ไม่เอา
เออ แดดมันร้อน
นี่กระบอก
นี่
ของไม้
นี่กระบองเพชรของใคร
ของไม้
ของไม้ใช่ไหม อ่า
ดูตัวนั้นด้วย
ตัวอะไรนี่นี่เขาเรียกว่าอะไร
ของของไม้เหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไร
กระบองเพชรเหมือนกัน
กระบองเพชรเหรอ
แต่หนูไม่ได้จะบอกตรง
กินข้าวก่อนไหมกินข้าวก่อนไหม
หนูไม่ได้หนูจะอยากมีถ้วยใหม่
เหรอ ถ้วยอะไรลูก
ถ้วยมีสองที่
เหรอ
แม่ซื้อข้าวเหนียวหมูหยองมาก
ดูข้าวเหนียวหมูนี่แม่ซื้อมาให้
ข้าวเป็นสีฟ้าด้วย
มาดูข้าวเหนียวหมูแล้วนี่มาดูดูข้าวสีฟ้าลูกมาเนี่ย นี่ดูข้าวเหนียวหมูเลยกินข้าวเหนียวไหม นี่ข้าวสีฟ้าด้วยกินไหมเอาแกะเลยลูกแกะเลย แกะ แกะเลย
ออกใหม่
น่ะ
น้ำเยอะจัง
มาวางไว้นี่ วางเลยเออ
โอ้ย
อ่ะกินเลย กินโชว์หน่อยเร็วกินโชว์เพื่อนๆหน่อยหันหันฝั่งนู้นนู้นไปหันฝั่งนู้นลูกหนูหนูยืนฝั่งนู้นเออจะ โชว์กล้องโชว์เพื่อนหน่อยนะ
ที่หายมันยังไม่ตายเลย
ไอ้เอ๊ะหยิบกินเลยอืมอร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยนะ น้ำหวานตื่นนอนฟันยังไม่แปรงเลย กินแล้ว อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อย แน่ เอาเชียวเลยเลยเชียวเลยเลยเชียวเพื่อนๆดูหน่อยเร็ว หวานหันมาแล้วลูก เชียร์เพื่อนดูหน่อยอร่อยไหม ยกนิ้วสิยกนิ้วอร่อยอร่อยยกนิ้วไง
ไม่อยากก็เดี๋ยวค่อยกินหวาน
หิวไหมลูก
ปิดไว้นะปิดไฟ
ตักน้ำไปตักน้ำมากินไป ตักน้ำมากินเลยนะ เดี๋ยววางไว้ก่อนเออไปตักน้ำมากินไปไม่เป็นไรวางนะไปไปตักน้ำมากินเร็ว ไป เออเอาแก้วน้ำ
ที่ที่นักจิ๋วซื้อแก้วนี้ใหม่มา
เออใครซื้อนะ
นักจิ๋ว
น้าจิ๋วหรือแม่
แม่
แม่ชื่ออะไร
นักจิ๋ว
เปิดฝาออกก่อน มันจะไหล แล้วมันเรียกเรียกแม่เรียกน้าได้ไง โอเค ไป
โอ้โห โอ้นัดน้ำขนาดเราไม่ได้ใส่ไก่แล้วเนี่ย
ทำไม เต็มเหรอ ก็ตักแบ่งแบ่งใส่หม้อเล็กก่อนไว้ก่อน เวลาจะได้เติม เวลาไม่ไม่พอจะได้เติมไปปรุงใหม่จิ๋ว ตักใส่หม้อเล็กไว้ก่อน ไว้ปรุงทีหลังใส่หม้อเล็กอ่ะ
โอ้ร้อนว่ะ
ดูหม้อเล็กกันเด้อมันแมงสาบมันเยอะ
หม้อ
หม้อเล็กนะหม้อเล็ก
ไม่มีหม้อที่ฉันใส่ไก่ไว้ให้เหลืออยู่นะ นี่เหรอ
ไม่รู้ ใช่ไหม เห็นไหมโอ้ย
เอาเจอแล้วก็ล้าง
ทำน้ำยาขนมจีนหลังบ้านครับวันนี้ ทำขาย ขนมจีนแกงเขียวหวานครับ กำลังวุ่นวายเลยตอนนี้
กี่โมงแล้ว
เหนียวหวานอ่ะ
อะไรลูก
เหนียว
กินเลยนี่เหนียวหวานเลย
โนมอนเป็นไงอ่ะ
อะไรนะ
โนมอน
ดูมอนไม่รู้ไปไหน ยกมือบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายอ่ะพูดว่าไงก่อนปิดกล้อง อย่าลืมอะไร
จะไม่กินอะไร
อ่ะพูดว่าอย่าลืมอะไร กดไลค์กดแชร์อะไรอ่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ใครให้ใคร
ให้ก่อน
<laughs> จุ๊บก่อนจุ๊บใส่กล้องก่อน จุ๊บ